ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 29 เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 34 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระเจ้าได้แสวงพระเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพระเจ้า และทรงช่วยกู้ข้าพระเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพระเจ้า เขาทั้งหลายเพ่งดูพระองค์และเบิกบานเพื่อหน้าตาของเขาจะไม่ต้องอาย คนจนคนนี้ร้องทูลและพระเจ้าทรงฟังและทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา ทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้ตั้งค่ายล้อมบรรดาผู้ที่เกรงกลัวพระองค์และช่วยเขาทั้งหลายให้รอด และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 16 ถึงข้อที่ 17 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะว่าเมื่อเราได้ประกาศให้ท่านทั้งหลายทราบถึงฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์ของเรา และการที่พระองค์จะเสด็จมานั้น เราไม่ได้คล้อยตามนิยายที่เขาแต่งขึ้นอย่างชาญฉลาด แต่เราเป็นพยานผู้รู้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะว่าคราวเมื่อพระองค์ได้ทรงรับเกียรติและสง่าราศีจากพระบิดา และพระสุรเสียงจากพระสิริอันยิ่งใหญ่ได้มาถึงพระองค์ ตรัสแก่พระองค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านผู้นี้มาก และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์ คือที่เขารู้จักพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว และรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 139 ข้อ 14 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระองค์โมทนาพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพระองค์แปลกประหลาดอย่างน่ากลัว พระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ พระองค์ทรงทราบข้าพระองค์ดี อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราอยู่กับเจ้าและอยู่รอบๆตัวเจ้า และโอบกอดเจ้าไว้ด้วยความรักของเรา ลูกเอ๋ย เราเฝ้าดูเจ้าอยู่เสมอ และไม่มีความคิดใดๆแม้แต่ความคิดเดียวของเจ้าที่จะหนีพ้นจากการรับรู้ของเราได้ เพราะเราเป็นพระเจ้า และฤทธิอำนาจของเราไม่มีที่สิ้นสุด เราจึงสามารถรับรู้ราวกับว่าในจักรวาลนี้มีเพียงเราและเจ้าเท่านั้น ลูกเอ๋ย จงเดินไปด้วยกันกับเราอย่างสนิทสนม แต่อย่าได้เผลอลืมความยิ่งใหญ่ของเรา แม้เราปรารถนาที่จะเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดที่สุดของเจ้า เรายังเป็นพระเจ้าผู้มีฤทธิ์อำนาจครอบครองเหนือทุกสิ่ง ด้วยเราได้สร้างสมองของเจ้าให้สามารถรู้จักเราได้ทั้งในฐานะเพื่อนและพระเจ้า ความคิดของมนุษย์เป็นสุดยอดของสิ่งที่เราสร้าง แต่มีน้อยคนนักที่ใช้มันให้ตรงกับจุดประสงค์หลักของมัน นั่นคือการรู้จักเรา ลูกเอ๋ย เราตรัสกับเจ้าอย่างเสมอผ่านทางพระวิญญาณ พระวจนะ และสิ่งที่เราได้สร้าง มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่จะสามารถรับรู้ถึงเราและตอบสนองต่อการสถิตอยู่ด้วยของเราได้ ลูกเอ๋ย เจ้าได้ถูกสร้างมาอย่างอัศจรรย์ น่าครั่นคร้ามอย่างแน่ทีเดียว อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมอภัยให้คนอย่างฉันได้เริ่มใหม่ให้ชีวิตฉันมีความหมายความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมยอมตายเพื่อให้ความหวัง ให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้น ที่บนกางเขนให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้น